ขายบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งาน ตัวบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ วิวทุ่งนาและวิวภูเขา ขายบ้านเดี่ยวกลางทุ่งนาและวิวภูเขานะครับ หลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์น เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สอง งานด้วยกันนะครับ คุณผู้ชม อยู่กลางทุ่งนานะฮะ ทำไมถึงมาอยู่โซนนี้ล่ะนะฮะ ตรงนี้อยู่ในเขตของตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงนะครับ ถ้าหากเราอยากจะได้บ้านที่เป็นวิวทุ่งนาและวิวภูเขาเราต้องขยับออกมานะโซนนอกๆเมืองหน่อยนะครับ หลังนี้เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมเฟอร์นะครับ สไตล์โมเดิร์นสวยๆเนื้อที่เยอะนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่รักธรรมชาตินะครับ บ้านหลังนี้จะถัดจากตัวชุมชนมานิดนึงนะครับ จะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะฮะ ในช่วงของฤดูทำนาคุณผู้ชม โซนนี้จะเป็นทุ่งสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันยังได้วิวภูเขาตรงสันกำแพงตรงนี้นี่เองนะครับ หลังนี้ด้วยความที่เนื้อที่เยอะนะครับ เวลาเราอยู่อาศัยก็โปร่งโล่งสบายนะครับ คุณผู้ชมไม่ยุ่งกับใครนะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะให้ดูแต่ละมุมแต่ละฝั่งของตัวบ้านนะครับ ด้วยความที่ตัวพื้นที่นะครับมีเนื้อที่กว้างนะฮะเจ้าของได้ออกแบบเพื่อลดการตัดหญ้าให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะประมาณเกือบครึ่งเลยนะครับที่ทำเป็นตัวคอนกรีตแล้วก็ปูเป็นหินคลุกนะครับในโซนของด้านหน้าแล้วก็หลังบ้าน ลักษณะการจัดสวนแบบนี้นะครับทำให้เรานั้นเวลาดูแลรักษานั้นง่ายเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าในส่วนที่เป็นสวนสนามหญ้าต่างๆ พื้นที่ส่วนนี้คุณผู้ชมใช้เครื่องตัดหญ้าได้นะฮะ ฉะนั้นก็ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตัวบ้านนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ บริเวณสวนต่างๆยังเสริมพวกต้นไม้นะครับ เพื่อบังแดดในช่วงของกลางวันนะฮะ เพื่อให้บ้านนั้นเย็นขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องรอให้ต้นไม้โตอีกสักนิดนะคุณผู้ชม พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ตัวบ้านนั้นจะอยู่โซนด้านหลังนะครับ แยกโซนจอดรถไว้ด้านหน้านะฮะคุณผู้ชม เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็จะเจอเป็นลานคอนกรีตกว้างๆนะครับ ตัวโรงจอดรถจะอยู่ฝั่งด้านขวา ลองนึกภาพดูถ้าตอนฝนตกก็ต้องวิ่งเอานะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะทำเป็นแนวทางเดินนะฮะ เชื่อมไปหาตรงห้องเก็บของนะเผื่อเราจะมีของใช้ต่างๆนะครับ ห้องเก็บของก็แยกออกจากตัวบ้านไปเลยนะครับคุณผู้ชม ด้านหน้าเขาเสริมนะฮะ เป็นตัวสระว่ายน้ำเอาไว้ออกกำลังกายนะฮะ เวลาเราสูงอายุแล้วนะครับ ก็ใช้ตัวสระว่ายน้ำนี่แหละออกกำลังกายได้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวสระว่ายน้ำนะครับ โซนนี้ก็สามารถเดินออกกำลังกายได้นะฮะ ด้วยความที่ตัวบ้านนั้นมีพื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็ชุมชนแถวนี้ดีนะครับคุณผู้ชม ภายในนะครับก็จะแยกเป็นชั้นล่างนั้นจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งที่เราอยู่ก็เป็นตัวพื้นที่รับแขกพื้นที่อยู่อาศัยภายในบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเล่นระดับไว้ให้ด้วยนะครับ ในส่วนฝั่งซ้ายของเรานะฮะก็จะมีตัวครัวมาตรฐานนะครับ เป็นครัวใหญ่ๆให้ไว้ด้วยให้พร้อมเลยนะครับคุณผู้ชม อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เครื่องใช้ต่างๆ อันนี้ให้ไปด้วยนะครับ หลังนี้นะฮะ ก่อนหน้านี้เคย ปล่อยเช่านะ ปล่อยเช่านะครับ ได้เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ จริงๆแล้วเราอยากจะรีวิวตั้งนานแล้วล่ะนะฮะ แต่ว่าบ้านไม่ว่างสักทีนะครับ ตอนนี้บ้านเพิ่งว่างนะครับคุณผู้ชม พื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างครัวนะครับ กับตัวสระนะฮะ ถ้าเราจะทำเป็นพูลปาร์ตี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เสียงได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชม ด้านหน้าก็เสริมด้วยตัวระเบียงนะฮะเราสามารถตั้งนะครับชุดนั่งเล่นแบบ outdoor มุมนี้ได้ คุณผู้ชมชอบหลังนี้ก็ดูได้นะครับหรือถ้าไม่ชอบนะเรื่องทำเลต่างๆก็รับสร้างบ้านให้ด้วยนะคุณผู้ชม อ่าพื้นที่ครัวก็จะอยู่โซนตรงนี้นะครับมีบาร์เล็กๆนะฮะสำหรับเสิร์ฟเครื่องดื่มเตรียมเครื่องดื่มต่างๆไว้ให้ด้วยนะครับ บันไดนะใส่เป็นราวกระจกนะฮะ อ่ามุมนี้เป็นมุมพื้นที่นั่งเล่นนะครับ ตัวเฟอร์เป็นเฟอร์ชุดใหญ่นะครับสอดรับกับตัว พื้นที่มุมนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็นั่งได้หลายท่านนะคุณผู้ชม มุมนี้ก็มี จัดเป็นโถงสูงนะครับเวลานั่งแล้วจะได้ไม่อึดอัดนะฮะ ส่วนนี้คือส่วนพื้นที่ภายในนะครับส่วนภายนอกนะ อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สองก็จะทำไว้เป็นกึ่งกึ่ง outdoor นะคุณผู้ชม สำหรับมุมนี้ก็ติดตั้งเป็นกระจกบานใหญ่จัดไว้กึ่งกึ่ง outdoor นะครับซึ่งเราปรับเป็นมุมนั่งเล่นได้นะครับ อ่าแล้วก็ถัดไปฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะคุณผู้ชมปรับเป็นห้องทำงานปรับเป็นห้องฟิตเนสได้สบายๆเลยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมสายทำงานอยู่ที่บ้านนะหลังนี้เงียบสงบไม่มีใครมากวนนะครับ ห้องนี้ก็ใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ พื้นที่ชั้นล่างก็มีประมาณนี้นะครับ โถงเขาเป็นโถงแนวยาวเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้นบนนะครับทั้งหมดของหลังนี้มีสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีระเบียงดาดฟ้าเดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงท้ายนะคุณผู้ชม มุมซ้ายมือของเรานะครับจัดห้องน้ำไว้หนึ่งห้องนะฮะอันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขกหรือเราใช้งานตรงชั้นล่างตรงนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมสนใจสร้างบ้านนะครับ ติดต่อเราได้นะฮะ มีสามารถสร้างได้ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะครับ จะเป็นทรงทั่วไปทรงโมเดิร์นสไตล์อังกฤษนะครับ ทำได้หมดนะ หรืออยากจะแหวกแนวหน่อยนะครับ ออกเป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็จะมีทีมช่างสร้างไว้ครบเลยนะฮะ มาขึ้นมาถึงชั้นสองนะ ด้วยความที่ ตัวบ้านอยู่กลางทุ่งนาเนาะ จะไม่มีบ้านของคนอื่นมาบังนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยเรื่องความปลอดภัยนะฮะ ในโซนนี้นะครับ ปกติแล้วเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ย เขามักจะไม่มีปัญหาเรื่องของพวกขโมยขโจรต่างๆนะครับ แต่ถ้าหากผู้ชมกังวล สามารถเสริมรั้วขึ้นมาได้นะครับ อาจจะเสริมเป็นรั้วลวดหนามนะ อันนี้ก็ใช้ค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะครับคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะฮะ เตียงแบบนี้คือเตียงสำหรับเด็กนะครับคุณผู้ชม ถ้าเรามีเด็กเล็กเนี่ยใช้เตียงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้วยความที่เป็นห้องสำหรับเด็กเล็กก็เลยไม่ได้จัดไว้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ก็ขนาดกำลังดีนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันห้องต่อไปนะครับ นี่แหละโถงตรงนี้ทะลุถึงชั้นสองมุมนี้นะ ห้องต่อมาของเรานะครับ จะอยู่มุมด้านขวาตรงนี้ อ่า ส่วนตัวผมนะครับ ผมอยากจะได้ห้องนอนที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ ถ้าห้องนอนใหญ่แล้วก็เราก็ได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนห้องสุดท้ายอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะมีพื้นที่เหลือๆหน่อยนะคุณผู้ชม จุดเด่นของห้องนี้คือเราเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยจะได้เห็นวิวทุ่งนาเลยนะครับ เฟอร์ทุกอย่างมีไว้ให้ครบนะฮะ พร้อมอยู่ได้เลย ส่วนราคามาคุยเองนะ นะครับ ดูแล้วสนใจก็คุยต่อรองราคากันได้นะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะหมดกับรั้วเยอะนะครับ เพราะว่ารั้วของพื้นที่หนึ่งไร่กว่านี่ค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะ ถ้าเป็นลักษณะของรั้วปูนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามองตรงไปนะเห็นวิวดอยสุเทพอยู่นะครับคุณผู้ชม ดอยสุเทพเนี่ยเป็นภูเขาลูกใหญ่ๆเนาะ ถ้าเราอยู่ในโซนที่ไม่มีบ้านคนอื่นบังเนี่ย มักจะมองเห็นนะ เพราะว่าตัวเชียงใหม่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ อ่า มุมนี้เป็นห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ซ้ายมือก็มีห้องน้ำที่มีอ่างจากุชี่นะครับ ถ้าแดม อ่า อันนี้เป็นมุมอาบน้ำสบายๆเลย ชั้นบนนะครับก็สามห้องนอน นะ เดี๋ยวอาบน้ำไปชมวิวไปนะคุณผู้ชม ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยโซนนี้อากาศดีนะครับ ด้วยความที่ติดภูเขานะ อากาศจะเย็นกว่าในเมืองนะ แล้วก็ ตัวสันกำแพงเนี่ยไม่ค่อยจะมีพวกตึกเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีพวกบ้านพวกตึกเนี่ยมันจะอมความร้อนนะ ก็จะทำให้ในโซนนั้นๆเนี่ยอบอ้าวนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยเป็นป่าไม้เป็นทุ่งนานะครับ เราอยู่ที่นี่ก็อากาศเย็นแล้วก็ลมโกรกดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราวนไปดูตัว ระเบียงนะฮะ มีระเบียงใหญ่ๆนะครับ มุมนี้เราอาจจะเพิ่มเป็นน้ำพุนะ จะได้เสริมฮวงจุ้ยหน้าบ้านนะครับคุณผู้ชม เพิ่มไม่ยากนะครับ เดี๋ยวนี้น้ำพุหาซื้อได้กัน เยอะแยะนะ ก็ดูไซส์ดูขนาด แล้วก็ดูแบบที่ใกล้เคียงกับเบาะนะ เพราะเบาะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ปั๊มน้ำแท้งน้ำมีน้ำสำรองนะครับ แล้วก็ บริเวณหลังบ้านที่ติดกับรั้ว อันนี้ก็เทเป็นหินคลุก อ่า ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ พวกแปลงปลูกต่างๆ อันนี้ก็ขึ้นแปลงแยกเอาไว้นะฮะ บ้านไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชม มีปัญหาอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละ ถ้าเนื้อที่เยอะเนี่ย หญ้ามันโตไวนะครับคุณผู้ชม ดูแลลำบากเนาะ อ่า ก็ยังเห็นวิวนะ ระเบียงเนี้ยเราใช้ ใช้ได้ในทุกฤดูนะครับ ถ้าเราจะเปิดแบบเปิดสเปซโล่งๆแบบนี้ก็ได้นะฮะถ้าอยากจะใช้สำหรับในช่วงของกลางวันด้วยนะเสริมหลังคา นะครับเสริมหลังคาอาจจะเป็นหลังคาที่ต่อจากตัวระเบียงนี่แหละนะครับ เพิ่มได้นะเพิ่มได้ ก็ทำให้เรานั่งตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะหลังคาก็มีหลายแบบนะฮะจะเป็นแบบทึบแบบโปร่งนะครับหรือหลังคาแบบตกแต่ง ลวดลายลายไม้ต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยนะฮะ ก็ใช้เป็นตัวหลังคาเบานะครับ น้ำไฟทุกอย่างครบนะไม่ต้องห่วงนะครับ ติดเรื่องเดียวนี่แหละคุณผู้ชมเรื่องเดียวก็คือจะเลยจากชุมชนมาประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าชอบสันโดษชอบโดดเดี่ยวชอบความเป็นส่วนตัวอันนี้เหมาะนะครับแต่ถ้าหากว่ากลัวนะแบบไม่เคยอยู่กลางทุ่งมาก่อน อันนี้ต้องแบบพิจารณาดูนะครับ สวนด้านหลังปลูกขนุนมะละกอกะเพรานะฮะพืชผักสวนครัวทั่วไปนะมีเสริมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่กันได้แบบสบายสบายยาวๆเลยนะคุณผู้ชม นึกถึงช่วงตอนโควิดเนาะถ้าช่วงโควิดเนี่ยเราแบบมีบ้านสไตล์เนี้ยเออดีเลยนะฮะเพื่ออนาคตนะคุณผู้ชมเกิดโรคระบาดอีกนะก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะปลอดภัยดีนะครับ เดือนหนึ่งก็ออกไปเจอผู้คนสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ แผงสำรองนี่มีเยอะเลยนะครับ นี่อ่ะดูทั่วละคุณผู้ชมห้องเก็บของอยู่ข้างนอกตรงนี้ ตัวห้องเก็บของนี่เราใช้เป็นห้องแม่บ้านได้นะครับ ใช้ได้สองแบบนะมีแม่บ้านก็เป็นห้องแม่บ้านไป นะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมสนใจติดต่อมาได้นัดชมได้ทุกวันนัดล่วงหน้านิดนึงนะเผื่อเราไม่อยู่นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ